มาพี่น้องจ๋าสมปังสิรีวิวความวุ่นวายของสมปัง วันที่สองวันที่สามที่ผ่านมา โอ้ยก็จะเป็นยากคักยากแน่สมปังหัวก็มีเวลามาลงคลิปให้ เอฟ ซี มึงหมู่เจ้าคิดฮอดสมปังบ่จ้าหมู่เจ้าคิดฮอดสมปังบ่บ่รู้จ้ารู้แต่ว่าสมปังคิดฮอดหมู่เจ้าแฮงบ่ได้ลงคลิปยาวสองมื้อก็เป็นสีแปลกๆเนาะโอ้ยช่วงนี้เขาก็ตัดผ้าตั้งว่าตีหนึ่งตีสองพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็สิเป็นมื้อห่อข้าวต้มย้อนไปวันที่สองเด้อเพราะว่าเขาบ่มีเวลาลงหัวก็มาเว้าสู่ฟังจ้าตัดผ้าให้ลูกค้าพร้อมซั่นเด้เล็งคักเล็งแน่กระทั่งเล็งของเจ้าของตัดไปตัดมาจักก็จักมาห้างแม่พี่น้องจ๋าเออบ่ได้ห้างดอกจ้าด้ายหลุดซื่อๆยามมาค่ำยามมาคืนข้อยก็บ่เห็นหงเนาะจังว่าสอดได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงคนก็หังฟ้าวอยู่แล้วแล้วสมปางก็สิฟ้าวมาตัดมาเย็บให้ลูกค้าละจ้ามื้ออื่นสิเอาไปส่งเพิ่นส่งแล้วแล้วก็สิขึ้นวัดขึ้นวานำกันพุ่นละจ้าไปเป็นแม่ครัวเอาบุญเอาทานนำกันซั่นเด้แต่ว่าสมปางก็เป็นสีบุญไหว้พายมื้ออื้อหมักต้นตัดผ้าจะว่าบ่ได้นอนพุ่นละพี่น้องจ้าฮอดตีหนึ่งตีสองพุ่นละจ้าฮอดยามบุญยามสิใส่ก็จังมาเฮ็ดเนาะสมปังแต่กี้จะต้องไปสร้างหยังอยู่เนาะ ไปจ้าไปเอาบุญกันจ้าตื่นสายแล้วเดี๋ยวสิบ่ทัน ฮอดยามมื้อเช้าแล้วสมปังก็ได้ใส่ส่งใหม่ส่งงามอยู่แต่พี่น้องจ๋าใส่ขึ้นไปเอาบุญเอาทานคือว่าล่ะขอพระท่านได้ฮอดยามใส่ผ้าถุงเพราะว่ามันจังทะมัดทะแมงเนาะก็จะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องจ๋ามาฮอดแล้วก็สิไปหาแกงหน่อไม้ซั่นตัวแกงหน่อไม้ใส่หวายใส่เห็ดสีเหนียวๆเหนียวๆให้ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นมาห่อข้าวต้มซั่นเด้เรียบร้อยแล้วสมปังก็สิไปผัดใส่ข้าวต้มละจ้าแม่ครัวก็คนละอันคนละมือจับหน้าจับหลังซอยกันมื้อนี้ก็มีเทิงข้าวต้มใส่หวานใส่เค็มส่วนแม่ใหญ่เห็ดหอมเพิ่นก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนซั่นตัวผู้เฒ่ามาห่อข้าวต้มก็จะได้ซดน้ำยาขนมจีนแซ่บๆเนาะพี่น้องจ๋าเอาใส่หวานเป็นจังได๋จังมาน้ำลายเอเละแต่สมปังจ๋าเอาผัดไปผัดมาจักหน่อยให้มันงวดมันก็พอสิได้อยู่ดอกจ้าเออมีฮอดข้าวต้มนั่นเด้อพี่น้องจ๋าข้าวต้มผัดข้าวต้มข้นไปจังซั่นล่ะจ้าแต่ว่าสมปังบ่ได้ห่อนำเพิ่นดอกสมปังเป็นแผนกแม่ครัวสตรีแม่เลขแปดเจ้าค่ะพุ่นน่ะเก่งบ่เก่งแม่หอมตำทีละสองสากกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ <laughs> ส่วนน้ำยาขนมสมปังก็รับหน้าที่เป็นผู้เฮ็ดส่วนแป้งนัวบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องจ๋าแป้งนัวหนึ่งกิโลก็ว่ากันไปเจ้าค่ะ <laughs> เขาเว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องจ๋าก็บ่ใส่หลายปานนั้นดอกจ้าก็มันหม้อใหญ่เนาะหม้อเบ้อเร่อเบ้อร่าใส่หลายก็บ่แปลกดอกส่วนเมนูมื้ออื่นเฮาก็สิมีพะโล้ขาหมูสมปังก็สิเตรียมพะโล้มีซุปหน่อไม้หน่อมีโอ้ยอาหารมากมายหลายหลากเลยพี่น้องจ๋าแขกไปไทมาเพิ่นก็สิได้อยู่ได้กินเนาะเฮ็ดกันหม้อใหญ่ๆกันเลยเจ้าค่ะมาวัดน้ำตกนางรินขาดบ่ได้ก็คือหน่อไม้ซั่นตัวคันบ่มีหน่อไม้ไล่ก็สิบ่แม่นซิกเนเจอร์เนาะพุ่นน่ะมักพริกมักไผ่เตรียมการกันไว้ตั้งแต่ยามมื้อคืนล่ะพี่น้องจ๋าฮอดตีสามตีสี่ก็บ่ได้นอนเด้อข้อยละเสียดายบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเฮ็ดเวียกลงหน้าลงหลังก็ใครซะเอากล้องมาตั้งถิ่มไว้เนาะเอาสมาปังก็สิทอดไก่ล่ะพุ่นน่ะบรรยากาศได้บ่พี่น้องจ๋ายามมื้อคืนไฟฟ้าก็บ่มีเด้เอาเทียนมาตั้งเอาโอ้ยจะแม่นทุลักทุเลเนาะฮอดยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็สิแขกเหรื่อมาซั่นตัวจ้าเพิ่นก็สิมาทอดกฐินกฐานข้อยบ่มีเวลาถ่ายคลิปดอกพี่น้องโอ้ยจะแม่นเสียดาย